วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ TonScanNer วันนี้ผมจะพามาดูชุดสแกนคุณภาพสูงนะครับ ตัวนี้เป็นซอฟต์แวร์ภาษาไทยนะครับ การใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ ก็จะมีสองตัวด้วยกันนะครับ ทางร้านเราก็ฝั่งทางขวามือนะครับ จะเป็นจอ 8.7 นะครับ ติดตั้งลงSamsung Tab A7 นะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะเป็น Lenovo นะครับ ตัวนี้หน้าจอ 10.3 นิ้วนะครับ แรม 4ใส่ SSD 128 นะครับ ฝั่งขวามือก็จะเป็น Samsung นะครับ แรม 3 นะครับ ใส่ SSD 64 จิกนะครับ ก็มี 2 ไซส์ให้เลือกนะครับ ไซส์ใหญ่และไซส์เล็กนะครับ ซอฟต์แวร์เป็นภาษาไทยนะครับ ค่อนข้างใช้งานง่ายนะครับ ทีนี้เราไปดูการใช้งานเบื้องต้นเลยนะครับ เดี๋ยวผม test ทดสอบให้ดูนะครับ เราไปดูการใช้งานกันเลยนะครับ เราไปดูที่การวินิจฉัยด้วยตนเองนะครับ ขึ้นมาหน้านี้แล้วนะครับ ก็เขาจะให้เราเลือกทวีปนะครับ ในการที่เราจะสแกนนะครับ ก็จะมีเห็นไหมครับ ในโหมดของพื้นที่ทั่วไปนะครับ ทั่วไปก็คือเราสามารถเลือกมาลงไว้ตรงนี้ได้นะครับ ว่าเราจะเอายี่ห้อไหนที่เราสแกนบ่อยๆ มาลงตรงนี้ได้เลยนะครับ เพื่อการค้นหาที่รวดเร็วนะครับ แถบอเมริกานะครับ ก็มีอย่างเช่นรถในบ้านเรานะครับเชฟโรเลตฟอร์ดนะครับ GM นะครับ ก็ตัวเชฟนะครับเทสลานะครับ แล้วก็ไปดูยุโรปนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ Audi นะครับ Benelli นะครับ BMW นะครับ Citroën นะครับ Ford ของยุโรปนะครับ Ferrari นะครับ ค่อนข้างครอบคลุมนะครับ Mercedes นะครับ Peugeot นะครับ Porsche นะครับ Rolls-Royce นะครับ เยอะนะครับ Volvo นะครับ Volkswagen นะครับ เราไปดูเอเชียกันบ้างนะครับ แถบเอเชียนะครับ ก็รถในบ้านเรานะครับ ก็จะเป็น Honda Hyundai นะครับ Isuzu นะครับ Kia นะครับ Lexus นะครับ Mazda นะครับ Nissan นะครับ Mitsubishi นะครับ Peugeot นะครับ Subaru Suzuki Tata นะครับ แล้วก็ Isuzu Thailand นะครับ Toyota นะครับ ไปดูส่วนของจีนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะมี MG ให้นะครับ Suzuki ของจีนนะครับ ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ต่อมาเราก็ไปดูที่ Service Function นะครับ หรือฟังก์ชันบริการนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ เห็นไหมครับ AF Reset นะครับ Brake Reset นะครับ Oil Reset นะครับ SAS นะครับ เกี่ยวกับระบบพวงมาลัย Steering นะครับ แบตเตอรี่นะครับ การ Reset Bedding ของ ABS นะครับ แล้วก็ลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ การ Learning นะครับ DPF นะครับ AC System นะครับ ระบบปรับอากาศนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ ถุงลมอย่างเงี้ยนะครับ Coolant นะครับ ECU Reset นะครับ EGR นะครับ เกียร์ สามารถ Learning เกียร์ได้นะครับ ระบบ EMO ได้นะครับ หัวฉีดนะครับ ลงทะเบียน หรือว่าจะเป็นการ Adjust เซนเซอร์ออกซิเจนนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ 40 กว่ารายการนะครับ ครอบคลุมมากนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปทดสอบการสแกนนะครับ demo นะครับ ก็เลือกที่ตกลงนะครับ ฟังก์ชันภาษาไทยนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ผมจะเลือกสักยี่ห้อนะครับ เป็น Volkswagen แล้วกันนะครับ การวินิจฉัยนะครับ ตัวนี้จะเป็น ระบบแผนภูมิต้นไม้นะครับ ก็จะแบ่งเป็น CAN แต่ละ CAN นะครับ แล้วก็โมดูลแต่ละโมดูลนะครับ ให้เราเข้าใจง่าย หรือเราไม่รู้ว่าตัวไหนเราก็สามารถพลิก ตัวเครื่องสแกนนะครับ หรือเลือกรายการระบบ สามารถรู้ได้นะครับว่าตัวนั้นเป็นระบบอะไรนะครับ เห็นไหมครับ แต่ทีนี้ถ้าเรารู้แล้วเราก็สแกนเป็นแผนภูมิต้นไม้นะครับ ตัวนี้ก็จะค่อนข้างจะ ดูง่ายนะ เข้าใจง่ายแล้วก็รวดเร็วนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเลือกสแกนทุกโมดูลได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ECM นะครับ ระบบเครื่องยนต์ TCM เกียร์ ABS นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวรอสแกนสักครู่นะครับ สแกนทุกระบบนะครับ เป็นฟังก์ชันภาษาไทยนะครับ ใช้งานง่ายครับ พอสแกนเสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับ จะมีสีแดงขึ้นที่โมดูล สีแดงนี่คือ ผิดปกตินะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีบอกตำแหน่งสีตรงนี้นะครับ สีน้ำเงินนี่คือสแกนแล้วสามารถเลือกสแกนแบบรวดเร็วได้นะครับ ที่จะไม่หารหัสโค้ดนะครับ ก็คือเลือกสแกนรู้แค่ว่ามีโมดูลนะครับ ถูกสแกนแล้ว สีเขียวคือปกตินะครับ โมดูลนั้นไม่มีรหัสโค้ดนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ไฟเครื่องยนต์ขึ้นนะครับ มี 2 โค้ดนะครับ ก็คือตัว ECM นะครับ เราก็สามารถเข้าไปดูที่โมดูลได้นะครับ เราก็กดติ๊กเลยนะครับ ที่ ECM นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นรหัสมาแล้วนะครับ System to Read นะครับ India Bank 1 นะครับ หรือตัวนี้ก็จะเป็นCylinder 4 นะครับ ก็คือสูบที่ 4 แล้วเราเข้าไปที่โมดูลเลยนะครับมาหน้านี้แล้วเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม เรากดแปลภาษาได้เลยนะครับ เป็นภาษาไทยเห็นไหมครับ แล้วก็อ่าน DTC ก็คืออ่านรหัสโค้ดได้เลยนะครับ ขึ้นมาตรงนี้ กดแปลภาษานะครับ เห็นไหมครับ ค่อนข้างจะละเอียดนะครับ ล้าง DTC ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือเราจะกดลบ DTC หน้านี้ก็ได้นะครับ หน้าโมดูลเราถอยกลับ1ครั้งนะครับ กดล้างรหัสบกพร่องนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราทำการแก้ไขแล้วเราก็สามารถล้างแล้วก็รหัส DTC ตัวนั้นสามารถลบลงนะครับ แต่ถ้าเรายังไม่แก้ไขอุปกรณ์ที่เสียหายนะครับ เราก็ล้างไม่ลงนะครับ โอเค ทีนี้เราจะลองสแกนแบบ เฉพาะโมดูลนะครับ ก็คือรู้แค่ว่ามีโมดูลแต่ว่าไม่ดูรหัสโค้ดนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ กดกลับ1ครั้งนะครับ ให้ทุกอย่างเป็นสีขาวก็คือยังไม่ได้สแกนนะครับ การสแกนระบบ เห็นไหมครับ ตัวสแกนก็จะขึ้นเป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็คือ หาโมดูลที่มีนะครับ คือหาเจอนะครับ แต่ไม่หารหัสโค้ดนะครับ ตัวนี้ คือถูกสแกนแล้วนะครับ คือมีโมดูลนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อสักครู่นี้ ECM จะมีรหัสโค้ดติดแดง2โค้ดนะครับ แต่ทีนี้ ECM ไม่เจอโค้ดนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูที่ ECM นะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีรหัสโค้ด เข้าไปหน้านี้ หน้าโมดูลนะครับ แปลภาษาเข้าไปที่ RDTC เห็นไหมครับ ก็ยังเจอรหัสโค้ดอยู่แต่จะ ใช้งานได้เร็ว กว่าการสแกนดูรหัสโค้ดทุกระบบนะครับ เห็นไหมครับ พอเราสแกนแล้วมันก็จะขึ้นเลยว่ามีรหัสโค้ด เราไปอ่านดูที่ DTC หรือตัวโมดูลนะครับ ทีนี้อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการ เลือกการตรวจจับก็คือเราสามารถติ๊กถูกเฉพาะตัวเครื่องยนต์อย่างนี้เห็นไหมครับ ข้างหน้าแต่ละโมดูลจะมีรูปกลมๆไข่ปลาอยู่นะครับ เราติ๊กได้เลยนะครับ สแกนแค่2โมดูลนี้ แล้วก็เลือกการตรวจจับ เฉพาะ2โมดูลนี้นะครับ ที่เราติ๊กถูกเห็นไหมครับ ก็จะขึ้นเฉพาะ2โมดูล ค่อนข้างละเอียดนะครับ สแกนได้ทุกระบบนะครับ ตัวนี้ เป็นระบบบลูทูธนะครับ สามารถออกมาตรวจเช็คนอกรถได้นะครับ ไม่จำเป็นต้อง นั่งอยู่หน้าพวงมาลัยเสมอนะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี้ผม TonScanNer ก็ขอลาเพื่อนช่างหรือเพื่อนๆที่ สนใจเครื่องสแกนนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ทาง LINE นะครับเดี๋ยวผมทิ้ง LINE และเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับ